สวัสดีค่ะ ดิฉันปรีชฎาอ่อนเกิดนะคะ
ใจ
แรงบันดาลใจที่มาทำให้
บวช
อุทิศตัวเอง จะใช้คำว่าอุทิศก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นคนมุ่งมั่นจริงๆที่จะ ทำหน้าที่นะคะกัลยาณมิตรที่สมบูรณ์แบบนะคะ โดยการ เอาเวลาตรงนี้ที่ทางศูนย์เราหรือทางหน่วยงานเรา จัด กิจกรรมนะคะ เพื่อที่จะเชิญชวนชายแมนๆมาบวชนะคะ ก็เพื่อ จะ สืบทอดนะคะ อายุพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่คู่โลกนะคะ เพราะเราเป็นคนพุทธใช่ไหมคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดที่มนุษย์ควรจะยึด เอาไว้เป็นหลักนะคะ
สวยนะ
ในโลกมนุษย์เรานะคะ ไม่มีอะไรที่เราจะ นำมานะคะ เป็นเครื่องที่จะประคับประคองชีวิตเรานะคะ ให้เดินทางไปในทางที่ถูกหลักถูกเกณฑ์ นอกจากคำสั่งสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าอีกแล้วนะคะ เพราะฉะนั้น เราก็ได้รับการสืบทอดมาเรื่อยๆจากบรรพบุรุษนะคะ ปู่ย่าตายายพ่อแม่เรานะคะ พาเราให้รู้จักสิ่งนี้มาตั้งแต่เด็กนะคะ เข้าวัดเข้าวาทำบุญนะคะ มันก็ซึมซับกับเรา และจวบจนชีวิตเราปัจจุบันนี้เราก็ได้เห็นแล้วว่าไม่มีอะไรที่จะทำให้ชีวิตของเรานะคะ เดิน ไปได้ถูกทิศถูกทาง นอกเสียจากคำสั่งสอนของ องค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ให้เราเดินไปในทิศทางที่ถูกต้องนะคะ คำสอนทุกๆคำสอน และจึงเป็นที่ไปที่มาให้ ดิฉัน ตั้งปณิธานว่าจะทำตัวให้เป็นคุณประโยชน์นะคะ อะไรก็ได้ที่เป็นบุญที่จะส่งเสริมให้พระพุทธศาสนาของเรายั่งยืนตลอดกาลและนานนะคะ และยิ่งยุคสมัยนี้นะคะ ศาสนาเราก็ถูกคุกคามเยอะมากนะคะ ด้วยสิ่งอะไรก็แล้วแต่นะคะ เพราะฉะนั้น การที่เราได้ ลงพื้นที่นะคะ ไปทุกๆที่เพื่อจะไปแนะนำเชื้อเชิญชวนชายแมนๆนะคะ ให้เข้ามาบวชนะคะ เพื่อดำรงนะคะ สืบทอดอายุพระพุทธศาสนาให้ยั่งยืนยาวตลอดกาลก็ถือว่าเป็นอานิสงส์ที่ดีที่สุด และสมควรที่จะทำสิ่งนี้เพื่อให้ทุกคนได้รู้จักว่า ไม่มีอะไรจะ ยั่งยืนและมั่นคงได้ไปกว่า
มีเป็นรหัสด้วยเหรอ
คำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ ทำมาก็หลายเคสเนาะหลายปีแล้ว
เออใช่
มีเคสที่ประทับใจที่สุดก็คือ มีหลายเคสนะ
อืม
เอาเคสแรกก่อนนะคะ อันนั้นน่าจะเป็นปีแรกนะคะที่
เออเอาละบัตรประชาชน
ไปทำ
เดี๋ยวเขียนก่อน
ตอนนั้นจำพรรษาอยู่ที่วัดไทรใหญ่นะคะ น่าจะปีแรกศูนย์เราก็น่าจะยังไม่สมบูรณ์เลยค่ะ ตอนนั้นเพิ่งจะมาลงเสา เต็นท์มั้งนะคะ ก็ตั้ง ไม่ได้ตั้งบูธด้วย เดินกันอยู่แถวแถว หน้าตลาดบางใหญ่อะค่ะนะคะ ขอเอ่ยชื่อนะคะ
พาสเวิร์ด
ฝนตกนะคะ ก็ด้วยฝนตกก็มาหลบฝนนะคะใน น่าจะเป็นธนาคารที่อยู่ตรงติดกับถนนใหญ่เนาะค่ะ 3-4 คนก็ไปนั่งหลบฝนกันแล้วก็นั่งโอ้ย
หน้าจอ
อ๋อเหมือนจะตั้งบูธด้วยใช่ใช่ตั้งบูธเล็กๆกันนะคะ ที่เราไปตั้งบูธ
เป็นตัวดำนะ
ค่ะ หลบฝนก็ไม่รู้จะทำไงก็หลบเข้าไปนั่งในตรงนั้นมันจะเป็นล็อกเล็กๆนะคะซึ่งสำหรับเขากดตู้ ATM ก็ไปนั่งกัน ก็นั่งมองนั่งไปนั่งมา ก็คิดว่าเอ๊ะเมื่อไหร่เราจะเจอคน เขาเรียกอะไร ลูกศิษย์ลูกหาที่แท้จริงนะ ที่หลวงปู่ไปตามมานึกในใจนะคะ นั่งไปนั่งมาอยู่ดีก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะคะ แบกเป้แล้วก็เดินเข้ามานั่งนะคะ พอเรามองเห็นปุ๊บเรามีความรู้สึกว่า เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นมาไม่ทราบค่ะ และปีแรกที่ตัวเองชวนด้วยนะปีนั้น คนอื่นที่เขาเคยลงภาคสนามมามากกว่าเรานะ แต่เขาก็ยังเฉยไม่รู้ไม่ชี้ ไม่รู้ว่าอะไรวันนั้น ทำให้เราอดที่จะ ไปเดินไปหาเขาไปยิ้มให้เขาแล้วก็ยื่นโบชัวชวนบวชให้เขานะคะ แล้วก็คุยกับเขา ไม่น่าเชื่อคุยไปเราก็เขาก็เหมือนจะยังหนุ่มอยู่เนาะ อายุตอนนั้นเขาน่าจะยังไม่50นะคะ40กว่าๆค่ะ ก็ยังดูแบบเป็นหนุ่ม ตัดสินใจลักษณะก็ไม่น่าจะเป็นคนที่ไร้ไม้ตอกนะไม่รู้แต่ความที่เราคิดว่าเอานะต้องลองไม่ลองไม่รู้อะไรประมาณนี้ ก็ไปทักทายแล้วก็ยื่นโบชัวให้เขานะ การที่เราเห็นเขา ยิ้มรับแล้วก็รับโบชัวจากเราไป มันยิ่งทำให้เรามีพลังค่ะนะคะ ดูเขาเป็นบุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์ตอบเรามาทำให้เรา ยิ่งมีพลังใหญ่เลยนะคะ แล้วก็พูดให้เขาฟังว่า เรามานะคะ เชิญชวนผู้ชายนะคะที่ มีจุดประสงค์ที่อยากจะอุปสมบทเนาะเข้าพรรษานี้นะคะ ที่ยังไม่เคยบวชมาหรือบวชแล้วก็สามารถบวชได้นะคะ โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่าย เรามีผู้อุปถัมภ์นะคะในโครงการนี้ เขาเปิดปุ๊บเขาเปิดอ่านอ่านไปอ่านมาอ่านมาไปคุยกับเขาอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะเขาตอบรับมาแล้วเอาใบสมัครไปเขียน นี่คือเคสแรกที่ประทับใจนะคะประทับใจ กี่ปีแล้ว5 ปีแล้วมั้งใช่ไหมคะ5 ปีแล้วยังได้ข่าวว่าทุกวันนี้ท่านยังบวชอยู่ที่วัดไทรใหญ่นะคะตั้งแต่จำพรรษาตั้งครั้งแรกป่านนี้ท่านยังไม่สึกเลยค่ะอันนี้ประทับใจมากๆค่ะโอ้ยสาธุสาธุมากๆเลยครับนึกถึงท่านทีไรก็ปลื้มทุกทีนะคะอันนี้เคสที่1แล้วก็มาเคสที่2นี่อาจจะปีที่2หรือปีที่3ไม่แน่ใจที่ อันนี้น้องนี่ขับวินมอเตอร์ไซค์นะคะในหมู่บ้านเอื้ออาทรบางใหญ่ค่ะนะคะ
แต่รออนุมัติ
เราก็เดินนี่ค่ะเดินเดินกันเป็นทีมนี่แหละ เนี่ยพอไปเจอน้องก็เลยเดินเข้าไปคุยกับน้องน้องขับวินมอเตอร์ไซค์นะคะ คุยมาคุยไป น้องมีความรู้สึกว่าน้องอยากบวชมากเลยอยากบวชมากพูดอะไรนี่แบบน้ำหูน้ำตาไหลนะคะว่าเราก็สาธยายถึงความสำคัญนะคะในการบวชให้เขาฟังว่าอานิสงส์เขาเนี่ยมากมายอย่างงู้นอย่างนี้นะคะมันจะส่งเสริมให้เราเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยบุญกุศลที่เราบวชนี้นะคะมันจะหนุนนำนะคะเขาปลื้มมากเขาอยากบวชเขาก็รีบเขียนเขียน ค่ะ พอกลับไปถึงบ้าน เหมือนบุญมีแต่กรรมบังนะคะ ภรรยาเขาไม่เห็นดีด้วยเนาะไม่เห็นดีด้วย แต่เขาเรียกอะไรอ่ะบุญมันส่งผลน่ะนะมันถึงเวลาที่เขาจะต้อง มารับหน้าที่นี้ไหมใช่ไหมคะ เขาก็พูดไปพูดมาอยู่กับภรรยาเขาไม่กี่วันนะคะ ค่ะเขาก็ มาเข้าโครงการเราถึงจะเป็นระยะสั้นแต่มันก็เป็นอานิสงส์ของเขาที่เขาได้ตัดสินใจนะคะที่เข้ามาร่วมโครงการเรานี่ก็เป็นโครงการที่ประทับใจค่ะ ก็เคสแรกก็อย่าง พวกเรานะคะที่เป็นกัลยาณมิตรนะคะเป็นลูก ของ บุคคลที่มีใจมุ่งมั่นรักในพระพุทธศาสนานะคะก็อยากจะให้ ถ้ามีเวลาว่าง ก็มาร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะลงพื้นที่เพื่อจะไปชวน ชายแมนๆนะคะไม่ว่าที่ไหนก็ได้ที่เราพร้อมนะคะ ไปชวนพวกเขาเหล่านั้นนะคะที่เขา บางคนเขาคิดอยากจะบวชนะแต่เขายังอาจจะไม่พร้อมด้วยอะไรหลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะปัจจัยนะคะแล้วก็ อาจจะไม่มีใครสนับสนุนอะไรประมาณนี้มีเยอะนะคะเคสอย่างนี้เยอะค่ะก็อยากให้พวกเรากัลยาณมิตรของพวกเราทั้งหลายนะคะถ้ามีโอกาสก็เราก็มารวมกลุ่มกันนะคะเพื่อลงพื้นที่ เดิน เรียกว่าน็อกดอนะคะไปตามสถานที่ต่างๆเพื่อ ไปหาชายแมนๆนะคะเข้ามา อยู่ในร่มกาสมพัตรเพื่อเขาจะได้บุญและเราก็จะได้อานิสงส์แห่งบุญนี้ด้วยค่ะ ส่วนชายแมนๆนะคะ ถ้าสื่อนี้ไปถึงใครนะคะที่มีความคิดว่าฉันอยากจะบวชจังนะทำไงฉันจะได้บวชเนี่ย บางทีพ่อแม่ก็ยังไม่พร้อมนะคะมีนู่นมีนี่ขัดขวางถ้าได้เห็นสื่อนะคะบอกได้เลยว่าติดต่อนะคะ เรายินดีจะ เป็นกองหนุนนะคะให้คุณสมปรารถนาในการที่จะมาอุปสมบทนะคะเข้าพรรษาของปีหน้าปี64นะคะขอทุกท่าน มีความมุ่งมั่นตั้งใจจริงๆแล้วคุณจะสมหวังค่ะ
ค่ะ